สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองผลงานเพลงที่2นะครับที่แต่งเสร็จแล้วก็ขัดเกลาทำนองแล้วนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า เพลงของหนุ่มอุบลนะครับหนุ่มอุบลนะครับผม หนุ่มอุบลคนร้องเพลงนะครับ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าผลงานเพลงนี้ต้องแก้ตรงไหนนะครับต้องทำยังไงนะครับก็จะไปทำดนตรีใน ลำดับต่อไปนะครับมาฟังเลยด้วยกันครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า หนุ่มอุบลคนร้องเพลงครับ เสียงนี้เป็นเสียงของหนุ่มอุบล ผู้ที่ดิ้นรน ฝึกฝนเพื่อหาความฝัน ประกวดร้องเพลงเวที มานาน เพื่อหาความฝัน ที่มันอยู่ไกล เหนื่อยยากแค่ไหนใจไม่เคยท้อ เพื่อฝันวันรอ ที่เราใฝ่ฝัน ถึงมันลำบาก ยากเข็นบนเส้นทางนั้น ด้วยแรงใจยึดมั่น เพื่อไปถึงฝันวัน รอ ขอกราบแฟนแฟนทั่วแดนอีสาน ผู้ชายบ้านๆที่มีความฝันอยากเป็นนักร้อง ประคับประคองให้ไปถึงฝั่งฝัน ด้วยแรงผลักดัน ความฝันก็คงไม่ไกล สู้ทนต่อไป ถึงฝันอยู่ไกล ด้วยแรงใจ มอบให้ทั่วแดนอีสาน ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผลงานเพลงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า หนุ่มอุบลคนร้องเพลงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ส่งกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube เองนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันนะครับผม ก็จะรีบทำผลงานเพลงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับภายใน3เพลงนี้นะครับยังไงเพื่อนๆก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับช่วยแชร์ช่วย ให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากผลงานเพลงนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ